เก่งมากให้เลย
ครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เปิดเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วเดินมาหาพี่นะ เก่งมาก มาก โอเค
ทำไมเจ้าของมองหน้าผมงั้น
หืม <laughs> อย่าคิดมากอย่าคิดมาก <laughs> มาเดินมามา
ผมเก่งนะพี่
เก่งมาก
อ่ะกัด
เก่งมากงานแล้ว
เก่ง เก่งมาก
เดี๋ยวจะเดินพร้อมกับพี่ผ่านช่องนั้น หรือว่าเดินคนเดียวไหวไหม ไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดช่วงที่โมเมนต์ที่ผ่านอ่ะ ให้เลยนะ พยายาม lock contact กับมันไหมนะ มา
เก่งมาก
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 เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ เรียกมาดิ
ออก้ามา
ปรับเลย
ออก้ามา
เบอร์อะไรนะ
9
ขึ้นอีก
ออก้ามา
ขึ้นอีก มาแล้ว มาแล้ว เอากดอีก
ออก้ามา ออก้ามา
ขึ้นอีก เท่าไหร่ละ
อีก20แล้วค่ะ
ขึ้นไป25เลย
ออก้ามา นั่ง ดาว